ส่องดาราสาวสายบลิ้งค์จัดเต็ม costume แปลงโฉมเป็นลิซ่า BLACKPINK เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนรอคอยเลยทีเดียวนะคะสำหรับโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของไอดอลระดับโลก อย่างสาวลิซ่าและลิสา สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอต BLACKPINK ที่กำลังจะปล่อยโซโล่เดี่ยวของตนเองในวันที่ สิบ เดือนนี้กันล่ะค่ะ ซึ่งทำเอาเหล่าชาวบลิงค์ต่างรอคอย เช่นเดียวกับดาราสาวหลายๆคนที่เป็นสาวกตัวจริงของสาวลิซ่า ไม่ว่าจะทำอะไร ต้องออกมาจัดเต็มแปลงโฉมหรือว่า cover เรียกว่าเหมือนเป๊ะๆจนต้องปรบมือรัวๆให้ แต่จะมีใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่นักร้องสาวผิวสวยแกรนกรพัฒสอนหรือว่าแกรนเดอะสตาร์นะคะ สายบลิงค์ตัวจริงเลยก็ว่าได้ หลังออกมาโพสต์ ไอ จี cover เสื้อผ้าหน้าผมในโปสเตอร์ teaser ที่ทางฝั่งต้นสังกัดของสาวลิซ่าปล่อยออกมาค่ะ เรียกได้ว่างานเนียบระดับพรีเมียมกันเลยทีเดียว ทำเอาหลายคนที่เห็นโพสต์ของสาวแกรนต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ไม่ใช่เพียงแค่ cover ชุดเท่านั้นนะ งานนี้สาวแกรนยังจัดคลิปแดนซ์รอแบบจัดเต็มอีกต่างหาก เรียกว่าเต้นนำไม่รอ เอ็ม วี กันเลยทีเดียวจ้า หลังจากที่ลิซ่า BLACKPINK จัดการปล่อยภาพ teaser อัลบั้มเดี่ยวของตนเองออกมาจนคนแห่ save รูปผมเปียและเล็บไปเป็นภาพอ้างอิง เตรียมแต่งตามกันแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดฉัตรชัยเพียงอภิชาติหรือว่าน้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดังก็ไม่รอช้าจ้า จับสาวโมอามีนาพินิจมาแปลงโฉม เรียกได้ว่าทำเสมือนต้นฉบับแบบเป๊ะๆถ้าไม่อ่านแคปชั่นและมองดีๆ ก็นึกว่าน้องฉัตรเนี่ยโพสต์ภาพของลิซ่าซะอีก เรียกได้ว่างานละเอียดเหมือนเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วเลยละจ้า มาปิดท้ายกันที่นางเอกสาวเบนซ์ปุณยพรภูลพิพัฒน์โดยล่าสุดก็ได้โชว์ความปังอีกแล้วล่ะค่ะ กับการทุ่มสุดตัวแปลงโฉมเปลี่ยนลุคตัวเองให้กลายเป็นลิซ่า BLACKPINK ในลุคล่าสุดในโปสเตอร์โปรโมทซิงเกิลโซโล่ของเธอ ด้วยการโชว์ skill หน้ารวมไปถึงทรงผมในแบบที่ดูเป๊ะๆแบบสำเนาถูกต้องนะจ๊ะ เหมือนต้นฉบับมากๆเลย และที่สำคัญก็คือความปังตรงเรื่องโพสท่านี่แหละ ที่เหมือนกันเป๊ะๆแปลงโฉมได้แบบฟาดๆมากจ้า